พลตำรวจตรีไพรัช พุกเจริญ ผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง 4 ลงพื้นที่ตรวจราชการและเป็นประธานปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมช่วงเทศกาลลอยกระทง ที่จังหวัดอุบลราชธานี สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวประจำวันพุธที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 วันนี้เมื่อเวลา 9:30 น.พลตำรวจตรีไพรัช พุกเจริญ ผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง 4 เดินทางลงพื้นที่ตรวจราชการประจำปี 2568 พร้อมคณะ และได้รับเกียรติเป็นประธานปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรม และอำนวยความสะดวกด้านพิธีการเข้าเมือง ช่วงเทศกาลลอยกระทง ประจำปี 2568 ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพันตำรวจเอกพิษณุสิทธิทูล ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดอุบลราชธานี กล่าวรายงานให้การต้อนรับ โดยมีหน่วยงานในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กว่า 25 หน่วยงาน พลตำรวจตรีไพรัช พุกเจริญ ผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองได้ให้โอวาทและเน้นย้ำในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมหลอกลวงทางออนไลน์ ขอให้เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของพี่น้องชาวไทย และชาวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวช่วงเทศกาลลอยกระทง ฟังเสียงพลตำรวจตรีไพรัช พุกเจริญบางช่วงบางตอนครับ
ช่วง เทศกาลลอยกระทงเนี่ยเราตม.เน้นอะไรพิเศษครับ
ช่วงนี้เราเน้นการบริการนะครับเน้นการบริการ นโยบายของท่านผู้บัญชาการตรวจคนเข้าเมือง3เรื่อง มั่นคงนะครับความมั่นคงการสกรีน การตรวจสอบเพิ่มความเข้มการคัดกรองบุคคลเข้าออกนะครับเศรษฐกิจก็คือตม.ต้องมีส่วนในการช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจคนที่เข้ามาต้องได้รับความสะดวกความสบายไม่มีเงื่อนไขในการเดินทาง ได้รับความสะดวก ในการที่จะเดินทางเข้ามาแล้วก็ดูแล เมื่อเขามาอยู่มาท่องเที่ยวอยู่ในพื้นที่ชั้นในก็ หน่วยความมั่นคงต่างๆก็ช่วยดูแล เรื่องความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินความสนุกสนานสะดวกสบายในการเดินทางครับ
ครับขออนุญาตครับท่านครับผมจากสำนักข่าวอิสระครับขอ ท่านจะฝากอะไรถึงกับประชาชนในพื้นที่นะครับในช่วงเทศกาลลอยกระทงครับ
ครับก็สำหรับ ช่วงเทศกาลลอยกระทงวันนี้นะครับก็คือวันนี้ ก็ ไม่มีอะไรจะฝากก็ขอให้เที่ยว แล้วก็ร่วมกิจกรรมประเพณีด้วยความสนุกสนานนะครับด้วยความสนุกสนาน ทางหน่วยความมั่นคงเนี่ยหน่วยงานความมั่นคงรวมถึงสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย จะดูแลความปลอดภัยนะครับดูแลความปลอดภัยให้ทุกท่าน แต่ก็ฝากหนึ่งเรื่องนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ ประเทศไทยนะครับ อยู่ในช่วงของ ความอาลัยรักต่อ แม่หลวงของแผ่นดินนะครับที่ท่านจากไปสู่สวรรคาลัยนะครับก็การจัดกิจกรรมการลื่นเริงต่างๆเนี่ยก็ขอให้อยู่ในความเหมาะสมนะครับอยู่ในความเหมาะสมมีอะไรที่มันเกินเลย เมื่อได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่นะครับก็ขอให้เชื่อฟังนะครับให้ร่วมกิจกรรมประเพณีอย่างมีความสุขแต่ภายใต้นะครับภายใต้ความเหมาะสมเหมาะควรครับผม ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก